ห้องรับแขก เปิดห้องรับรองเรื่องราวแขกพิเศษ โดยดร.ปนัดดา วงศ์ผู้ดี และพัชราภรณ์ ชมกลิ่น
สนับสนุนโดย R&M เซ็ตลดผมร่วง กระตุ้นการเกิดผมใหม่ สนใจสอบถาม 02 114 3299
ค่ะ กลับเข้าสู่รายการห้องรับแขกในช่วงที่2นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีวราวุธ ศิลปอาชาค่ะ พี่บุ๋มขา เราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าตอนนี้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีที่มาดูแลความทุกข์สุขของ
ค่ะ
คนไทยแล้วนะคะกระทรวงการพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์นะคะแล้วก็
ค่ะ
มีเรื่องราวมีข่าวเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับเยาวชนแล้วก็ความรุนแรงของไทยเนี่ย จากปีที่ผ่านมาเนี่ยมันติดอันดับ8ของโลกเลยนะคะเด็กไทยเราเมื่อตอนปี 42 เนี่ยถูกทำร้ายและมีความรุนแรงมากแล้วก็สตรีของเรานะก็ถูก คนในครอบครัวเนี่ยแหละทำร้ายก็ ถัวเฉลี่ยกันวันละ4เคสเลยค่ะตอนนี้ไม่ทราบว่าท่านรัฐมนตรีมาดูแลแล้วสถานการณ์ดีขึ้นหรือมีอะไรที่จะต้องมาให้คนไทยช่วยกันนะคะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะ อืม แนวโน้มยังไง ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ สวัสดีครับคุณบุ๋มคุณเก่งครับผมและท่านผู้ฟังครับผมวราวุธครับผมท็อปครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการห้องรับแขกค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะถามค่ะตอนนี้คือสถานการณ์อย่างเอาอิงกระแสนางงามเมื่อเช้านี้สักนิดหนึ่งค่ะท่านค่ะนะคะเนื่องจากว่าอย่างมีนางงามสิงคโปร์เนี่ยมาพูดในเรื่องของ
ครับครับ
ปัญหาที่ฉันอยากจะแก้เนาะกลับกลายเป็นว่าพูดถึงปัญหาค้ามนุษย์ในประเทศไทย นะคะ human trafficking ในประเทศไทย ตกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าทำไมถึงมาพูดในมุมของประเทศไทยทั้งที่ตัวเองก็น่าจะพูดปัญหาของประเทศสิงคโปร์ มีมุมมองตรงนี้อย่างไรบ้างคะท่านคะ
ต้องเรียนว่าสถานการณ์เรื่องการค้ามนุษย์ของประเทศไทยเนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้รับจัดอยู่ในเขาเรียก tier 2นะครับมันจะมีอยู่3 ระดับ
อืม
tier 1 tier 2กับ tier 3นะครับ
ค่ะ
ระหว่าง tier 2กับ tier 3เนี่ยมันจะมีเป็น tier 2เขาเรียกประมาณเกือบ 2.5 นะครับ tier 2 watch list
อืม
ซึ่งถ้าดีที่สุดเนี่ยคือ tier 1นะครับประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ใน
ค่ะ
tier 2มานะครับแล้วในขณะนี้อยู่ tier 2นะครับแล้วก็บางครั้งนะครับก็อาจจะโดนสลิปไปอยู่ประมาณ tier 2.5 เป็น watch list นะครับซึ่ง
อืม
ที่ผ่านมาเราก็ยังไม่ได้ตกลงไปอยู่ใน tier 3ซึ่งเป็นประเด็นที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับปัจจุบันนั้นต้องเรียนว่า บ้านเราเนี่ย ประเด็นเรื่องการค้ามนุษย์ที่โดนจับตามองนะครับ มันจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับการทางผ่าน นะครับผ่านไปยังประเทศอื่นๆใน
อืม
ค่ะ
อาเซียนนะครับต่างๆเหล่านี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียนว่าที่ผ่านมานะครับกระทรวงพม.ก็เป็นหนึ่งในหลายหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งหน่วยงานความมั่นคงนะครับหน่วยงานทางตำรวจนะครับกระทรวงแรงงานนะครับกระทรวงมหาดไทยและอีกหลายๆหน่วยงานนะครับพม.เองก็เป็นหนึ่งในหลายหน่วยงานที่ต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันซึ่ง ประมาณเดือนที่แล้วครับตอนที่ผมเข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆนะครับก็มีผู้แทนจากสหรัฐมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่อง การค้ามนุษย์นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมก็ยังเห็นแย้งกับทางผู้แทนของสหรัฐนะครับเพราะว่าทางผู้แทนสหรัฐเนี่ยบอกว่าจำนวนเคสนะครับจะเป็นจำนวนเคสที่ถูกจับได้หรือดำเนินคดีในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นตัวชี้วัด นะครับว่าประเทศไทยเราให้ความใส่ใจกับปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์นะครับมากหรือน้อย ผมก็
ค่ะ
อืม
ถามท่านผู้แทนไปบอกว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าหากสมมติว่าประเทศไทยเราเจ้าหน้าที่เราดำเนินการได้เยอะเนี่ยนะครับจนเคสเกี่ยวกับเรื่องการค้ามนุษย์มันลดลงเนี่ยนะครับ อยู่จะใช้ตัวเนี้ยแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่
อืม
เขาอยากเห็นเคสที่ถูกจับได้เยอะๆผมก็เลยสงสัยว่าก็แล้วถ้าเกิดถูกจับเยอะๆก็แปลว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์เยอะถึงถูกจับเยอะ
อืม อืม
แล้วถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ของเราทำงานกันอย่างมีประสิทธิภาพจนเคสลดลงเนี่ยมันน่าจะแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์นะครับแต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าก็คงเป็น
อืม ค่ะ
ความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับแต่ต้องเรียนว่าทุกฝ่ายก็เร่งดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็
ค่ะ
พยายามจะทำตัวเลขให้หลายๆฝ่ายได้เห็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์บางครั้งก็มีเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน
อื
อืม
นะครับ
ม
ใช่ค่ะใช่
ค่ะเนี่ยถึงแบบ อยากส่งกำลังใจให้กับทางพมมากเลยค่ะเพราะเห็นทำงานตรงนี้กันมานานมากแล้วด้วย แล้วก็
ค่ะ
ก็
ยังจะโดนตั้งแง่ไว้อย่างนี้ทั้งที่เราเองก็เอ๊ะจำนวนตัวเลขก็ลดลงเป็นลำดับนะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
กลายเป็นว่าไอ้จำนวนตัวเลขที่ลดลงแปลว่าเราไม่ค่อยใส่ใจกับปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์
แล้ว
ต้องมีตัวเลขให้สูงซึ่งอันนี้ผมก็พยายามที่จะ เข้าใจลอจิกของทางคนที่เขาประเมินประเทศไทยนะครับว่าเอ๊ะที่ผมได้ถามไปว่าก็ถ้าเกิดผมถูกจับได้เยอะนี่แปลว่าประเทศไทยเราใส่ใจใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเราก็จับมันอุตลุดไปหมดเลยแสดงว่าประเทศไทยเราให้ความสำคัญกับปัญหาเรื่องนี้ซึ่ง
อืม อืม
<laughs>
ผมคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นนะครับ
เออ ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ่ะมาถึงเรื่องที่เราคำถามกันในวันนี้ค่ะพี่เก่ง
ค่ะ
ค่ะ
สถานการณ์ความรุนแรง ในครอบครัวต่อเด็กต่อสตรีและบุคคลที่ใกล้ชิด กับ คนในครอบครัวเนี่ยมันมีข่าวว่าโอ้โหเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ท่านรัฐมนตรีวราวุธบอกว่าตัวเลขมันมากขึ้นหรือมันน้อยลงมันวิกฤตแย่ลงหรือดีขึ้นยังไงคะเพราะว่าเราเห็นข่าวกันทุกวันเลยนะคะท่านรัฐมนตรี
ครับต้องเรียนคุณเก่งคุณบุ๋มนะครับว่าเดือนพฤศจิกายนของทุกปีก็คือเดือนนี้เนี่ยนะครับเป็นเดือนที่เรารณรงค์ยุติความรุนแรงในเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวซึ่งในวันอังคารที่จะถึงนี้เนี่ยผมเองนะครับในฐานะรัฐมนตรีพม.เนี่ยก็จะเอา
ค่ะ อืม
สัญลักษณ์โบสีขาวนะครับไปติดให้ที่หน้าอกของคณะรัฐมนตรีแล้วก็ของท่านนายกด้วยเป็นสัญลักษณ์นะครับว่าเดือนนี้เรารณรงค์ในการที่จะ
ค่ะ อืม
ยุติความรุนแรงไม่ได้แปลว่าเราจะยุติกันแค่เดือนพฤศจิกาแล้วปล่อยตั้งแต่ธันวาไปจนถึงตุลานะครับเพียงแต่ว่าเดือนพฤศจิกานั้นเป็นเดือนที่เรามาสร้างจิตสำนึกแล้วก็มา
ค่ะ ค่ะ อืม
สร้างการตระหนักรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศคราวนี้ตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานเนี่ยนะครับตั้งแต่ประมาณต้นเดือนกันยาที่ผ่านมามาจนถึงขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
เคสของ
ค่ะ
ที่ร้องเรียนเข้ามานะครับสถิติความรุนแรงเนี่ยถ้าพูดถึงคนร้องเรียนเข้ามาเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ
อืม
อยู่หลายพันกรณีมันจะเป็นหมื่นกว่ากรณีเหมือนกันแต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ช่วง2เดือน3เดือนที่ผ่านมาเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ100กว่ากรณี นะครับ
อืม
ซึ่งแต่ถ้านับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยเรามีรายงานสถิติความรุนแรงอยู่ประมาณ 4,000 กว่าราย นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเพศแบ่งเป็นเพศเนี่ยจะเป็นสุภาพสตรีเสียที่ถูกกระทำเนี่ยประมาณเกือบ
อืม
70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็สุภาพบุรุษเนี่ยอีกประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์กับ
ค่ะ อืม
30% ซึ่งสุภาพบุรุษที่เราพูดถึงในที่นี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับที่เป็นคนติดเตียงบ้างอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็พื้นที่ที่ได้รับการแจ้งร้องเรียนเข้ามามากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นแน่นอนก็คือในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วนอกจากนั้นก็หลังจากนั้นก็จะกระจายกันไปตามภาคต่างๆเหนือกลางอีสานใต้นะครับ
อืมอืม ค่ะ อืมอืม
อืม ค่ะคือเอาอย่างนี้ค่ะของ คือท่านรัฐมนตรีเนี่ยเป็นรัฐมนตรีรุ่นยุคใหม่เอาพูดอย่างนี้นะคะเป็นยุคใหม่คนยุคใหม่ แล้วก็มีผลงานตั้งแต่อยู่กระทรวงของรัฐบาลที่แล้วแล้วเนี่ยนะคะคนพูดถึงโดยเฉพาะตอนไปยืนพูดในระดับโลกอย่างมากมายอันนี้ขอชื่นชมจากใจเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
มาถึงกระทรวงนี้ รู้สึกว่าไฟแรงมากๆเลยเพราะอะไรคะถึงแบบรู้สึกว่าเรื่องราวเกี่ยวกับ ผู้หญิงเอ่ยเด็กเอ่ยหรืออะไรเอ่ยถึงเป็นเรื่องที่ทำอย่างเร่งด่วนเนี่ยเพิ่งรับตำแหน่งไม่นานโอ้โห
เพ ราะต้องเรียนว่า
เคสเยอะมาก
ครับเพราะว่ากระทรวงพม.ครับคุณบุ๋มครับเป็นกระทรวงชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นกระทรวงที่เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ สังคมไทยในขณะนี้เนี่ยเรามีปัญหาเกิดขึ้นมากมายนะครับและสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเกราะกำบังหรือว่าเกราะป้องกันคนในสังคมไทยได้ดีที่สุดจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยวันนี้ก็คือสถาบันครอบครัว
ค่ะ
นะครับวันนี้ผมให้ความสำคัญกับปัญหาเรื่องเด็กและสตรีเนี่ยเพราะว่าถ้าหากว่าเราสามารถสร้างสถาบันครอบครัวให้มีความอบอุ่นได้แล้วเนี่ยเมื่อพวกเขาเหล่านั้นเติบโตขึ้นมานะครับเขาก็จะไม่เอาประสบการณ์หรือความรู้สึกที่เขาโดนได้รับมาตอนที่ช่วงเขายังเป็นเด็กหรือเป็นเยาวชนเนี่ยมาออกอาการตอนที่เขายังโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วหรือบางครั้งเราก็เคยเห็นกรณีที่เด็กมาก่อเหตุสลดขึ้นมาที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดมาจากแรงกดดันภายในครอบครัวแล้วผมคิดว่าประเทศไทยสังคมไทยของเราเนี่ยถ้ามีสถาบันครอบครัวที่เข้มแข็งที่อบอุ่นที่พ่อแม่ลูก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นั่งกินข้าวพร้อมหน้ากันโดยที่ไม่ใช่เอามือถือมานั่งเล่นกันอยู่อย่างเดียวเป็นสังคมก้มหน้ามีการพูดคุยกันมีการปฏิสัมพันธ์กันพ่อแม่รู้ว่าลูกกำลังอยู่ในโลกออนไลน์ทำอะไรลูกมีปัญหาอะไรพูดคุยกันในครอบครัวเช่นนี้เนี่ยผมเชื่อว่าปัญหาหลายๆเรื่องในสังคมไทยเนี่ยมันจะบรรเทาความรุนแรงลงไปนะครับใช้คำว่าบรรเทาไม่ได้ใช้คำว่าหมดไปนะครับมันจะบรรเทาความรุนแรงลงดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมเองนั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดแล้วก็พูดจากประสบการณ์ของตัวเองเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ฟังอย่างนี้แล้วโอ้โห เป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะ ภัยเงียบที่เราเจอกันนะคะจากข่าวเรื่องความรุนแรงแม้กระทั่งเด็กกับเด็กตีกันเด็กยิงกันเด็กฆ่ากันหรือพ่อแม่ตีทำร้ายลูกจน ปู่ย่าตายายต้องพาไปแจ้งความทุกวันเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่ง คนในครอบครัวสามีทำร้ายผู้หญิงหรือว่า ลูกทำร้ายพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะตัวเลขนี้เขาบอกว่าคนไทยเนี่ย เกือบเป็นอันดับ ปลายๆเลยนะคะในเรื่องความรุนแรงของเรา มันก็ดีขึ้นใช่ไหมคะอันดับโลกของเราในแง่ของ ดัชนีความสงบความไม่รุนแรงในประเทศไทยอะค่ะ
ดีขึ้น ดีขึ้นครับ ดีขึ้นครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือดีขึ้นเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมเข้ามาหรอกเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาทำงานเพียงแค่2
อืม
เดือนเท่านั้นนะครับต้องเรียน
ค่ะ ค่ะ
คุณเก่งคุณบุ๋มแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆข้าราชการกระทรวงพม.ในทุกๆพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้ทำงานกันอย่างหนักนะครับมีการทำงานร่วมกับพวกองค์กรภาคประชาสังคมนะครับ
ค่ะ อืม
ทำงานร่วมกับชุมชน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีอพม.หรือว่าเรียกคือว่าอาสาสมัครนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ทำงานอยู่ตามหมู่บ้านตามชุมชนต่างๆคล้ายๆกับอสม.เนี่ยนะครับได้เข้าไปทำงานเชิงรุกแล้วก็พบปะพูดคุยกันนะครับก็ทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นมีการสำรวจข้อมูลมีการเข้าไปเยียวยานะครับพี่น้องประชาชนแต่ที่สำคัญนะครับผมคิดว่าถ้าจะให้สถานการณ์ดีกว่านี้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม
เจ้าหน้าที่ของพม.เนี่ยเรามีเพียงแค่กระหยิบมือเดียวนะครับเมื่อเทียบกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศกว่า60ล้านคนนั้นเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
การที่เพื่อนบ้านนะครับต้องอาศัยความเรียกว่าไหวพริบแล้วก็คอยสังเกตสังกาเพื่อนบ้านกันแน่นอนเมื่อก่อนสังคมไทยเราจะอยู่กันแล้วก็บอกว่าเรื่องของบ้านฉันเรื่องของผัวเมียกันเรื่องของพ่อแม่ลูกกันเราไม่ควรเข้าไป
อืม ค่ะ
ไม่ยุ่ง
ยุ่ง สมัยก่อนอาจจะใช่
อืม
แต่วันนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวที่อยู่ข้างๆบ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาครอบครัวเขาแล้วเพราะว่าพอมันเกิดปัญหาในครอบครัวมันกลายให้ทำให้คนในครอบครัวนั้นเนี่ยมาเป็นปัญหาแล้วก็มาเป็นภาระของสังคมต่อดังนั้นผมคิดว่าวันนี้เป็นเวลาที่เพื่อนบ้านกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนนั้นต้องคอยเป็นหูเป็นตาให้กันถ้าสังเกตว่ามีบ้านนี้ลูกร้องไห้ทุกวันเลยนะครับมีเสียงตะโกนร้องกรีดร้องออกมาหรือว่ามีเสียงโดนการทำร้ายกันหรืออะไรกันเนี่ยผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่จะต้องรายงานสถานการณ์เหล่านี้ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะผ่านทางสายด่วน1300ของกระทรวงพม.หรือว่าจะบอกเจ้าหน้าที่หรือใครก็ได้แต่ขอความกรุณาครับอย่านิ่งเฉยอย่าบอกว่าธุระไม่ใช่อย่าบอกว่าเรื่องของครอบครัวอื่นเขาไม่ใช่ธุระของฉันเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะเกิดปัญหาดีไม่ดีย้อนกลับมาเจอที่ปัญหากลับมาที่ตัวเราก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ โอ้
อืม
อย่างพี่บุ๋มเนี่ยเจอ น้องๆที่ถูกทำร้ายจากบุคคลในครอบครัวเนี่ยจนต้องเข้าไปช่วยเหลือก็เยอะนะคะแล้วก็ได้ประสานความร่วมมือกับ1300กันช่วยมาอยู่บ้านพักฉุกเฉินช่วยนำออกจากพื้นที่อันตรายตรงนี้นะคะพี่บุ๋มค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เอาก็เรารู้สึกว่าคือเจ้าหน้าที่ก็
อืม
มีจำกัดจริงๆอันนี้พูดแบบในมุมของอาสาสมัครเลยนะคะท่านรัฐมนตรี
อืม
ใช่ครับ
เราทราบค่ะว่าตัวเจ้าหน้าที่เองเนี่ยไหนจะงบอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วยิ่งบางทีเรื่องส่วนมากมักเกิดตอนดึกค่ะท่าน เกิด
ถูกต้องครับ
ตอนที่แบบ เกิดตอนดึกๆแล้วก็
เวลายามวิกาลนอกเวลาราชการอืม
ใช่แล้วบางทีนอกเวลาราชการเอ่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ประสานงานยากซะเหลือเกินในบางหน่วย
อืมอืม
ในบางพื้นที่ก็ต้องมีอย่างพวกเราเนี่ยแต่ดีใจมากเลยที่หลังๆอะค่ะก็คือเวลาที่ประสานงานไปเพราะว่าด้วยตามข้อกฎหมายแล้วด้วยนะคะแล้วก็ข้อจำกัดของตัวเราด้วยก็ไม่สามารถที่จะเอาทุกคนเข้าบ้านได้ก็ต้องไปบ้านพักฉุกเฉินของทางพม.หมด
ค่ะ อืม พม
นะคะก็
ใช่
ใช่ค่ะแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องมีการประสานงานกันหลายๆเรื่องซึ่งเห็นการทำงานแล้ว หนักใจแทนเหมือนกันเพราะว่าการทำแก้ปัญหาคนน่ะที่มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ดูเหนื่อยเหนื่อยถ้าคือสมมติ
อืม ค่ะ
ถ้าอยู่กระทรวงอื่นนะท่านค่ะแล้วก็เป็นสิ่งของเนาะเรายังพอเนี่ยราคาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แต่คนน่ะ
ใช่ แก้ปัญหา
บางที ใช่แก้ปัญหายากมากเลยเนี่ยอันนี้คือ ท่านได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ทางกระทรวงเองยังไงบ้างคะพวกเขาทำงานกันหนักเหลือเกินค่ะ
ต้องเรียนว่าในขณะนี้นะครับผมเองตอนที่เข้ามาทำงานเนี่ยผมเองได้โทรเข้าไปทดลอง1300เอง 2-3 คนนะครับ
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
ได้ทดลองว่าการตอบรับเป็นอย่างไรผมก็ไปสร้างเรื่องแหละบอกว่าเนี่ยข้างๆบ้านตบตีกันอะไรกันเพื่อที่จะดู
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
การตอบรับนะครับซึ่งตั้งแต่ผมได้ทดลองโทรเข้าไปมาจนถึงขณะนี้เนี่ย เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับกระทรวงพม.เราได้ตั้งศูนย์เรียกว่าศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือว่าสรส.ขึ้นมาโดยที่ศูนย์นี้เนี่ยจะดูแลการทำงานของ1300ด้วยจะดูแลการทำงานของLine
ค่ะ อืม ค่ะ
Application Official Account นะครับ
อืม
ESS Help Me
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะคอยรับเรื่องในกรณีที่มีพี่น้องประชาชน walk in เข้ามาและที่สำคัญตอนนี้1300ของเรานะครับเราอัปเกรดขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับคือว่าการทำงานของเราเนี่ยตอนนี้เราทำงานกัน24ชั่วโมงจริงๆสามารถโทรเข้ามาร้องเรียนได้ตลอดนะครับแล้วก็เราจะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับเมื่อได้รับการร้องเรียนแล้วเนี่ยจะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วทำงานร่วมกับทางสหวิชาชีพนะครับไปช่วยแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินเบื้องต้นก่อนซึ่งหน่วยเคลื่อนที่เร็วและการแจ้งความเหล่านี้สามารถเรามีทีมอยู่ทั้ง76จังหวัดนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะในกรุงเทพมหานคร
อืม ค่ะ ค่ะ อื ม อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมเองก็ได้ให้ความสำคัญกับทั้งสุขภาพจิตสุขภาพใจของเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะว่าเวลาทำงานแล้วเห็นปัญหาความรุนแรงต่างๆบางครั้งนะครับความหดหู่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะกัดกินใจของผู้ปฏิบัติหน้าที่ดังนั้นเนี่ยขวัญและกำลังใจของเพื่อนๆข้าราชการของกระทรวงพม.ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือในระดับใดก็แล้วแต่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและผมก็ได้ขอให้ทางท่านปลัดและท่านอธิบดีนั้นนะครับคอยดูแลศักยภาพการทำงานแล้วก็คอยดูแลสวัสดิการของเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพม.ทุกๆคนในทุกจังหวัดนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่พี่บุ๋มเคยได้รับเคสตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
ประสานกับทางพม.แต่ละจังหวัดต่างจังหวัดโอ้แบบก็น่ารักมากเลยนะคะก็เข้าพื้นที่ไปช่วยดูแลเรื่องความเดือดร้อนแต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าบางเคสเนี่ย
ค่ะ
ต้องรอเจ้าหน้าที่หลายหน่วยมาช่วยกันใช่ไหมคะอย่างเช่นปัญหายาเสพ่
ใช
ครับ
ติดทำร้ายครอบครัวอย่างเงี้ยก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่พม.คือหลายองค์ประกอบมากเลยทีนี้อย่างศูนย์ ESS Help Me เป็นราย 24 ชั่วโมงอันนี้เนี่ย กับ 1300 24 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านรัฐมนตรีวราวุธพอจะมีสโคปหรือว่าให้คนโทรเข้าไปแล้วจะติดตามเรื่องสอบถามอะไรได้ยังไงในหน่วยงานเดียวกันไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับต้องเรียนว่ากระทรวงพม.นั้นเนี่ยเรามีกรมอยู่นะครับ 4-5 กรมด้วยกันที่ทำงานเชิงสังคมเรามีกรมที่เกี่ยวกับเรื่องเด็กและเยาวชน1กรม
ค่ะ ค่ะ
เรามีกรมที่ทำการเกี่ยวกับเรื่องสตรีและสถาบันครอบครัวกรมหนึ่งเรามีกรมทำงานเกี่ยวกับผู้สูงอายุ1กรม
อืม อืมอืม
เราทำงานเกี่ยวกับเรื่องคนพิการ1กรมแล้วก็มีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการหรือว่ากรมสังคมสงเคราะห์เก่านะครับซึ่งหลักๆเนี่ยจะมีอยู่5กรมแต่นาทีนี้ต้องเรียนว่านโยบายของผมก็คือเราเป็นพม.หนึ่งเดียวครับจะหน่วยงานไหนจะกรมไหนในของกระทรวงพม.ถามได้ที่1300ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการทำระบบปฏิบัติการเพื่อเป็นการมอนิเตอร์แล้วก็
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
follow up เคสแต่ละเคสที่ได้รับการร้องเรียนเข้ามาเพื่อที่พี่น้องประชาชนจะสามารถตามสถานการณ์ได้ว่าเรื่องที่ร้องเรียนเข้ามานั้นนะครับไปถึงไหนอย่างไรแล้วก็มีความคืบหน้าอย่างไรแล้วนะครับถ้าหากว่าต้องเรียนว่าถ้าไม่ได้รับความสะดวกหรือว่ามีความล่าช้าขอให้แจ้งเข้ามาได้ที่กระทรวงหรือว่าผ่านทางช่องทางใดก็ได้นะครับทาง
อืม
Facebook ส่วนตัวผมหรืออย่างไรเนี่ยขอให้แจ้งเข้ามาผมจะเร่งเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับแต่ว่าในขณะนี้เอง
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆหน่วยงานของกระทรวงพม.เราทำงานร่วมกันเป็นพม.หนึ่งเดียว เพราะว่าปัญหาของสังคมในวันนี้เนี่ยมันไม่สามารถแยกกรมได้นะครับอย่างเช่นเรามีกรม
อืม ค่ะ
เด็กและเยาวชนเรามีกรมสตรีเรามีกรมผู้สูงอายุเรามีกรมคนพิการเนี่ยผมก็เคยถามบอกว่าแล้วถ้าหากว่ามีสุภาพสตรีที่เป็นผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นคนพิการด้วยแล้วแถมบวกเข้าไปถ้าหากว่าเป็น LGBTQ+ เนี่ยท่านจะใช้กรมไหนแก้ปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นจึงเป็นที่มาของนโยบายพม.หนึ่งเดียวนะครับแต่กรณีใดเคสใดอะไรก็แล้วแต่ครับโทรเข้ามาได้ที่ศูนย์ฮอตไลน์ของเราแล้วเราจะแก้ปัญหาประสานงานกับทุกๆหน่วยงานภายในพม.เราเองครับ
อืม ค่ะ อืม
ว้าว
เนี่ยเป็นข่าวดีมากเลยใช่ไหมคะพี่บุ๋ม
ว้าว
ท่านรัฐมนตรีมาย้ำเลยว่าทุกกรมเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้ยฉันทั้งพิการอย่างที่รัฐมนตรีบอกนะคะว่าแล้วก็เป็นคนแก่ด้วยเนี่ยสรุปแล้วจะได้รับความช่วยเหลืออย่างไร งานนี้ one stop service เลยนะคะ Line
ถูกต้อง ครับ
ESS Help Me แล้วก็1300ทีนี้เห็นว่ามีโปรเจกต์ใหม่ใช่ไหมคะท่านรัฐมนตรีคะ
ก็ยังมีเรื่องของศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนที่เราได้ดำเนินการนะครับ
โปรเจกต์เยอะมาก พี่เก่งจะบอกว่าโปรเจกต์เรื่องอะไร
บอกว่าเห็นในโครงการที่ จะแก้ปัญหาสังคมเนี่ยตอนนี้ก็คือเรื่องความรุนแรงเนี่ยเป็นเดือนนี้แหละที่ท่านรัฐมนตรีจะเรียกว่า kick off ให้ทุกฝ่ายมาตระหนักกันเพราะว่าสถิติของเด็กเรานี่เขาบอกว่าเด็กไทยเนี่ยถูกกลั่นแกล้งบูลลี่กันเยอะมากเลยนะคะติดอันดับ2รองจากญี่ปุ่นเลยนะคะแล้วก็เคยติดอันดับ1ของอาเซียนด้วยว่าเด็กนักเรียนของเราเนี่ยใช้ความรุนแรงกันแล้วก็มีประวัติว่ามาจากครอบครัวที่มีความรุนแรงเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องเด็กตีกันเรื่องการฆ่า
ครับ ครับ
ไล่ยิงกันกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะต้องมาจากเรื่องปัญหาความรุนแรงในครอบครัวด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมคะรัฐมนตรี จะมีความร่วมมือกับกระทรวงศึกษาหรืออาชีวะอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ใช่ครับก็จะ ผมคิดว่าเบื้องต้นต้องเรียนก่อนนะครับว่าอย่างที่ผมได้เรียนว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เรามารณรงค์กันในการที่จะยุติความรุนแรงในครอบครัวในเด็กแล้วก็ในสตรีนะครับในคนละคนในครอบครัว
อืม ค่ะ
การทำงานการรณรงค์นี้เนี่ย ผมเนี่ยมารณรงค์เป็นครั้งแรกแต่ผมจำได้ว่าทุกปีทุกปีเนี่ยเราจะมีการรณรงค์กันเช่นนี้ทุกปีนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าแต่ละปีที่เรามีการรณรงค์กันนั้นเนี่ยสถานการณ์เนี่ยมันจะดีขึ้นมันจะบรรเทาลงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก่อนที่จะร่วมมือกับหน่วยงานอื่นกับกระทรวงอื่นเนี่ยผมคิดว่าภาระที่สำคัญที่สุดของกระทรวงพม.คือการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนและการสร้างความตระหนักรับรู้ครับเพราะว่าจะประสานงานกับหน่วยงานอื่นอย่างเช่นในกระทรวงศึกษาในโรงเรียนเนี่ยนะครับแต่หัวใจสำคัญนั้นเนี่ยคือที่บ้านอย่างที่ผมได้เคยพูดไปว่าสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ
จะแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างของสังคมได้ก็คือสถาบันครอบครัวการสร้างความอบอุ่นในครอบครัวการสร้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
เรียกว่าสุขลักษณะที่ดีทั้งกายและใจนะครับให้กับสมาชิกแต่ละคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อไม่ว่าจะเป็นแม่ไม่ว่าจะเป็นลูกนะครับจะเป็นลูกชายลูกสาวต่างๆเหล่านี้เนี่ยความเข้มแข็งความอบอุ่นในครอบครัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นเกราะกำบังให้กับปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมไทยถ้าหากว่าลูกโดนบูลลี่มานะครับกลับมาถึงบ้านอยู่ในครอบครัวที่รับฟังปัญหาคุณพ่อคุณแม่มีปัญหาอะไรมาเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะครับแล้วก็ไปแก้ไขด้วยกันกับโรงเรียนเนี่ยผมคิดว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้มันจะบรรเทาความรุนแรงลงในทางกลับกันถ้าโดนบูลลี่จากข้างนอกเข้ามากลับมาถึงที่บ้านนะครับเจอปัญหาในครอบครัวอีกเนี่ยเขาก็จะไปแสดงออกอย่างเช่นไปออกอาการก้าวร้าวในที่สาธารณะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
นะครับอาจจะมีการยกพวกตีกันหรือว่าอารมณ์อาจจะฉุนเฉียวนะครับถ้ามือไปคว้าอาวุธอะไรได้ก็อาจจะก่อเหตุสลดใจขึ้นมา
ค่ะ อืม
ดังนั้นผมคิดว่าหัวใจที่สำคัญที่สุดคือการที่กระทรวงพม.นั้นจะต้องเร่งแล้วก็สร้างความสำคัญนะครับให้กับสถาบันครอบครัวของประเทศไทยให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นครับ
ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห เนี่ยค่ะ
จริงค่ะ ปรบมือ
ใช่ไหมคะเรื่องสังคมครอบครัว เราจะ together possible ใช่ไหมคะท่านรัฐมนตรีวราวุธค่ะ
อันนี้ต้องคืออันนี้เป็นมอตโต้ของผมเลยนะครับว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องทำด้วยกัน
ค่ะ
together possible เพราะว่าอย่างเช่นนโยบายพม.หนึ่งเดียวเนี่ยแหละครับสะท้อนได้ดีว่า together possible จะเป็นกรมไหนก็แล้วแต่นะครับจะต้องรับเรื่องของทุกคนที่ร้องเรียนเข้ามาเพราะว่าปัญหาของสังคมทุกวันนี้มันทวีความซับซ้อนมันทวีความเปราะบางมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเราไม่สามารถจะทำงานเป็นไซโลได้อีกต่อไปทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องรวมเข้ามาเป็นองคาพยพเดียวแล้วก็ขับเคลื่อนไปพร้อมกันถึงเป็นที่มาของว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
together possible ครับ
ค่ะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้น ค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วในส่วนของอาสาสมัครอย่างเรา ฟังแล้วใจชื้นขึ้นเยอะเลยค่ะท่านขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่าการประสานงานกับหน่วยราชการสมัยก่อนยากมากเลยค่ะ จะไปแบบหน่วยนั้น
ตอนนี้ถ้ายังยากอยู่ต้องรบกวนคุณบุ๋มแจ้งเลยนะครับผมจะเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาแล้วก็อย่างพี่สาวนะครับพี่นาเองวันนี้นะครับก็ไปให้กำลังใจน้องที่ตาบอด2คนที่ร้องเพลงแล้วก็เป็นข่าว
ค่ะ
อืม
อยู่ทาง
เออเออใช่ใช่ใช่แล้วโดนไล่ที่
รู้สึกในสื่อ
อืม
ที่โดนไล่ที่ครับวันนี้พี่นาเองก็ไปเยี่ยมน้องเขาถึงที่เลยนะครับแล้วก็ไปให้กำลังใจน้องเขา บวกกับมีทั้ง จะมอบนะครับมอบเงินสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อไปซื้ออุปกรณ์นะครับในการที่จะไปร้องเพลงนะครับเครื่องเสียงต่างๆแล้วในวันพรุ่งนี้เองผมก็ได้ขอให้ทางกระทรวงพม.นั้นเนี่ยได้เข้าไปสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ที่จะไปให้น้องเขาเนี่ยได้แสดงศักยภาพได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ที่
อื ม
มีคนพลุกพล่านมากขึ้นที่ที่สามารถจะแสดงศักยภาพของน้องเขาได้อย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ ฮะ
อืม
ตอนนี้ก็มีคุณกาญจนาศิลปะอาชามาช่วยอีกแรงหนึ่งด้วยใช่ไหมคะรัฐมนตรีวราวุธค่ะ
ดีใจกับน้องเลย
ใช่ครับคือเราสองคนพี่น้องเนี่ยเราทำงานกันเรียกว่าพี่นานี่เปรียบเสมือนหน่วยหน้าเลยมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยพี่นาจะให้ความสำคัญกับปัญหาเรื่องเด็กเยาวชนแล้วก็เรื่องผู้สุภาพสตรีครอบครัวคนพิการเนี่ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับถ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมใช่
ใครย้อนหลังกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วคงจำได้ก็จะมี
อืม
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนพ่อทำร้ายจนเรียกว่ากลายเป็นพิการทางสมองไปเลยแล้วพี่นาเองก็รับมาเป็นลูกบุญธรรมจนถึงทุกวันนี้นะครับก็เป็น
อืม
ยังทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยงดูกันอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องสังคมนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ครอบครัวศิลปะอาชาเราทำกันมานับ10 ปีแล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้ถ้าคุณผู้ฟังจะมีส่วนร่วมช่วยแก้ปัญหาสังคมได้ก็ต้องอย่าเพิกเฉยต่อ
อืม
สิ่งผิดปกติถูกไหมคะก็ต้องโทรไป
ถูกต้องครับ
1300แล้วก็ Line ESS Help Me ร้องเรียนได้ 24ชั่วโมงเลยแล้วก็เป็นมือไม้ช่วยกันทำให้อนาคตเยาวชนเราก็อาจจะ
ถูกต้องครับ
ดีขึ้นมากกว่าที่จะรอเจ้าหน้าที่ช่วยอย่างเดียวนะคะพี่บุ๋มเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
จิตอาสาหรืออพม.เองเนี่ยบางทีก็อาจจะเข้าไม่ถึงสื่อนะคะ
ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคนละค่ะงานนี้
ต้องครับเพราะว่าเราก็มีเจ้าหน้าที่จำกัด
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้อยากให้ท่านรัฐมนตรีฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังคลื่นความคิด
ค่ะ
FM 96.5 รายการห้องรับแขกด้วยค่ะเชิญค่ะ
ครับต้องเรียนคุณบุ๋มคุณเก่งแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าปัญหาหลายๆอย่างนั้น ทางรัฐบาลและทางกระทรวงทางฝ่ายราชการนั้นเนี่ยเรามีแนวทางเรามีกฎหมายเรามีนโยบายต่างๆมากมายครับแต่ว่านโยบายต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนกับตบมือครับถ้า มีนโยบายแล้วไม่ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนไม่ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนนะครับนโยบายต่างๆเหล่านั้นก็เป็นเพียงแค่ตัวหนังสือบนเศษกระดาษตบมือข้างเดียวตบอย่างไรก็ไม่ดังดังนั้นวันนี้การจะทำให้สังคมไทยเข้มแข็งขึ้นนะครับสังคมไทยอบอุ่นขึ้นคืนความเป็นไทยให้กับสังคมไทยเรามานั้นเนี่ยภาครัฐทำคนเดียวคงจะไม่ได้ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนและที่สำคัญต้องขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนทุกๆแขนงในการที่จะมาสร้างความอบอุ่นสร้างความใกล้ชิดสร้างคุณภาพให้กับสังคมไทยของเราครับ
อืม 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 ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะมีหลักมีเรื่องที่ต้องประชาสัมพันธ์หรือโครงการอะไรดีๆบอกสื่อของเราได้เลยค่ะยินดีช่วยประชาสัมพันธ์อย่างเต็มที่ค่ะ
ได้ครับขอบคุณคุณบุ๋มคุณเก่งมากครับขอบคุณท่านผู้ฟังด้วยครับ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีวราวุธศิลปอาชานะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะโอกาสหน้าก็จะรบกวนใหม่นะคะ
ครับขอบคุณคุณเก่งขอบคุณคุณบุ๋มครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ